เชียงรายนะครับเตรียมจัดงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงรายต้อนรับนักท่องเที่ยวหน้าหนาวงานนี้จัดกันข้ามปีเลยครับ ที่ลานหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายนางสุภาพันธ์หมั่นเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยนางอาทิตตาธรวันชัยธนวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนายวิสุทธิ์บัวชุมผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงรายและนายประธานอินทรียงนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงรายได้ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงรายเชียงราย Flower at Art Festival สองพันยี่สิบสาม ครับ
สำหรับงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงรายจัดขึ้นโดยอบจ.เชียงรายร่วมกับจังหวัดเชียงรายและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ร่วมสร้างสรรค์พื้นที่สวนไม้งามริมน้ำกกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายให้เป็นสวนดอกไม้นานาพันธุ์ภายใต้แนวคิดคำอธิษฐานผ่านดอกไม้ถึงดวงดาวระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีการจำหน่ายสินค้าจากท้องถิ่นกิจกรรมกาดมั่วและจำหน่ายพันไม้สวยงามค่ะ
นอกจากนี้นะครับยังกระจายพื้นที่การจัดงานไปอีกสี่อำเภอประกอบด้วยอำเภอดอยหลวงณหนองหางปงบ้านแม่บงใต้ตำบลโชคชัยนะครับซึ่งจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับอำเภอป่าแดดนะครับจัดที่ว่าการอำเภอป่าแดดระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ ธันวาคมอำเภอพญาเม็งรายณหนองโป่งตำบลแม่เปาและพญาคุ้มพญาเม็งรายตำบลพญาเม็งรายระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ธันวาคมอำเภอแม่จันนะครับจัดที่น้ำพุร้อนป่าตึงครับซึ่งจัดระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับโดยทุกจุดและจะจัดกิจกรรมแสงสีศิลป์จนถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย ธีมชื่อว่าคำอธิษฐานผ่านดอกไม้
กิจกรรม อืม